สวัสดีครับผมนี่เรามา ออกมาเจอบัวบานนะครับผม บัวบานหรือเปล่าไม่รู้นะครับบัวบานกับใครไม่รู้นี่ มาแล้ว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  โอ้บัวบานโอ้เลือดลักบอกโอ้บัวบานกับเลือดลัก เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราไปข้างหน้าก่อนนะครับผม นี่เดี๋ยวมาดูนะครับผม โอ้บรรยากาศฝนตกครับผมวันนี้ นี่ดูนะครับ โอ้ยดูช้างครับเยอะมาก นี่โอ้ แวบ นี่ มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว ดูครับผม นี่หนุ่มหล่อทั้งสองเชือกครับผม ดู ตัวเล็กกับตัวใหญ่ครับผมบัวบานกับ เลิศลักษณ์นะครับผม นี่ครับ ออกกำลังกายนะครับผม ออกกำลังกายตอนเช้านะครับผม กับบรรยากาศฝนตกนะครับผม นี่ โอ้ นิ่งนิ่งมากโอ้ยมีน้องหมามาด้วย มันก็ยางไม่ใส่นี่ นี่ครับผมมีบริการดด้วย นี่ครับผม นี่มีบริการดด้วยนะครับผมนี่ มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ดูตูดนะครับผม ไปไหนเนาะ เดี๋ยวตามไปดูนะครับผมว่า บัวบานกับ เลือดรักจะไปไหนนะครับผม นี่ ใช่แต่บัวบานนะครับผมเลือดรักนะมี น้องหมาด้วย นี่ครับผมไปไหนเนาะเดี๋ยวตามไปดูนะครับผม นี่ครับผม อันนี้ซื้อหยังก่อน ชัยยา โอ้เรามาเจอนี่กับชัยยาพายชัยยานะครับผมที่ว่า รถคว่ำวันนั้นนะครับผมนี่นะครับผม พายชัยยานะครับผมโอ้ งาสวยจริงๆครับผม เนี่ย โอ้พายชัยยา ที่ว่ารถคว่ำวันนั้นนะครับผม เอา หันกลับมาเอา บัวบานหายครับเดี๋ยวตามบัวบานไปไหนครับเดี๋ยว บัวบานหายไปไหนแล้ว โอ้ยบัวบานมานี่แล้วนะครับผม นี่โอ้ บัวบานบัวบานบัวบาน มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับผม โอ้ นี่ครับ บัวบานเลือดลักครับ นี่ มาหาใครเอ่ยวันนี้บัวบานกับเลือดลัก นี่ โอ้ <laughs> นี่นะครับผม มิ่งบอก อ้นมิ่งบอก มิ่งบอก ซื้อยังตัวนี้ ฮะ ผู้เบสโอ้มาหาผู้เบสนะครับผม อ๋อมาเล่นกับน้องครับผู้เบสนะครับผม <laughs> ครับผม นี่บัวบานกับเลิศรัก มาเล่นกับฟูเบสนะครับผม เฮ้ย <laughs> โอ้ภูเบศนะครับผมพายภูเบศนะครับผม สามหนุ่มสามหนุ่มสามมุมตัวนี้ <laughs> นี่ครับผม นี่ภูเบศ เอาคันเอาคัน บัวบานเป็นเสาแล้วครับผม บัวบานกลายเป็นเสาให้กับแม่ภูเบศนะครับ <laughs> ออกมาแล้วมาแล้วภูเบศนะครับผม นี่ช้างน้อย เล่นแล้วเล่นแล้วเอาหนึ่งสองเอาแทงนะครับภูเบศจะแทงแล้ว <laughs> สงสัยจะคันมากครับผมแม่ภูเบศนี่ <laughs> โอ้ ถูอย่างเดียวเลย นี่ครับโอ้ถู บัวบานขอบัวบานเป็นเสาสักครู่นะ ถูก่อนแก้คัน <laughs> โอ้โอ้เอานู่นเล่นกับควานอ้นแล้วทีนี้ เอาแทง มีการแทงนะ โกรธแล้วโกรธแล้ว โอ้ บัวบานได้แป้งแล้วครับบัวบานได้ทาแป้งแล้วนี่ <laughs> ถูแต่เลือดเนี่ยเนาะมันถูแล้วมันบ่ถึกนะ <laughs>
ถูตะเลิดแล้ว ไปแล้วไหม เอาละ
<laughs> ดูตัวเล็กของเรานะผมดูตัวเล็กของเรา นี่เอาเล่นแล้วไม่เล่น เอากอดคอกอดคอจะกอดคอหรือเปล่าครับวันนั้น เอาเอา เอาเอา จะดึงลงมาเล่นแล้วนั่นไม่มีเพื่อนเล่นนะครับผม <laughs>
หน่อยเอ้ย
นี่ครับครอบครัวน้องภูเบศนะครับผม
เอาเลยเอาเลย เรา มือหน่อยแล้ว
<laughs> ดูเล่นกันแล้วครับเล่นกันแล้วครับ
กอดหัวมาเลย
<laughs>
นี่ เอาขึ้นเลย
ตัวเล็กมีแต่คนหมั่นเขี้ยวนะครับ นี่เอาเอาเอา เอา
เอาบอลแรกเอาบอ
<laughs>
ไปย่างน้ำกันบอ
เอาเอา <laughs> มาแล้วมาแล้วครับ วันนี้บัวบานก็มาเล่น มาเยี่ยมน้องภูเบศนะครับผมออกกำลังกายมาเจอน้องภูเบศพอดี นี่นะครับผม เสร็จแล้วครับเยี่ยมเสร็จแล้วบอก <laughs> ผู้บ่าวชอบแวะข้างทาง
ห้องน้ำเด้อ
แล้ว
เอาตัวขามาเลยแล่นไปน้ำกันเลย
<laughs> แล้วเสร็จแล้วครับเยี่ยมเสร็จแล้วนะครับผม
ใส่แนว
<laughs>
ใส่แนว
<laughs> ไอ้นุ่นอยากมาด้วยนะครับผม <laughs> ออกจากบ้านภูเบศแล้วจะไปไหนต่อครับดูนะครับผม
ไอตัวเล็กเนี่ยอยากไปไหน
แน่นบ่
โอ้เนี่ยไอ คือ
บ่เลือดลักบ่ ตึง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 มาแล้วมาแล้ว ตามมาก็ตามมาก็ตามบัวบานมานะครับผมนี่ มาแล้วมาแล้วครับผม นี่โอ้ หุ่นอย่างดีเลยก็เดินสง่ามากสองเชือก นี่ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่องพลายเบ็นด้วยนะครับผมฝากกด Subscribe ด้วยครับผมขอบคุณครับ